ไปเลยครับหรือว่ายังไง
สรุปหนูต้องไปพบกับใครคะเดี๋ยวหนูจะได้รีบไปแล้วค่ะเนี่ย
คุณสามารถเดินทางมาทันไหมครับ
หนูจะรีบไปให้ทันค่ะแต่ว่าหนูอะไปอะหนูจะได้เรื่องไหมหนูเหมือนว่าหนูไปอะหนูต้องไม่ได้ไปพบกับใครไม่ใช่ว่าไปหนูไปนั่งคอยหรือว่าไปหนูไป ไปอะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่าคนที่ดูแลรองจากท่านสิริวัฒน์อะคือท่านไหนคะ ที่
ก็คือเป็นทางพนักงานสอบสวนหรือทางผู้กองนะครับ เอางี้ครับเอาอย่างนี้ครับ
ผู้กองอะไรนะคะผู้กองอะไรนะคะ
เอาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะให้การช่วยเหลือก่อนในเบื้องต้นแล้วกัน
อ้าว
นะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณสะดวกที่จะทำการที่มาทางสายหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะทำการประสานงานขึ้นไปยังห้องพนักงานสอบสวนให้
อ่ะอันนี้นี่ไม่ใช่เหรอคะยังไม่ใช่พนักงานสอบสวนเหรอคะ
ไม่ใช่ครับผมเป็นผู้หมวดเหมือนกันครับผมชื่อนะครับพงษ์เชษฐ์
อ้าว
นุ่มมากนะครับตอนนี้ต่อเข้าไปส่วนท่านแรกนะครับก็คือนะครับผู้หมวดกฤตพัฒน์ รัตนเสรีนะครับก็เหมือนว่าผมเป็นแค่ร้อยเวรประจำวันนี้นะครับ
โอเคโอเคงั้นส่งเลยค่ะส่งเลยค่ะหนูจะได้รีบแล้วค่ะส่งเลยส่งเลยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยคุณพอจะมีกระดาษกับปากกาไหมครับมาทำการจดตัวเลขสำนวนความหน่อยเพราะว่านะครับ
จดหมดแล้วค่ะจดหมดแล้วค่ะจดหมดแล้วค่ะ
ประสานงานขึ้นไป
จดหมดแล้วค่ะพี่
อ๋อก็คือดาบจะทำการประสานงานขึ้นไปให้แล้วใช่ไหมครับ
บอก ส่งเลยค่ะส่งเลยค่ะส่งเลยค่ะ
ขออภัยครับผู้หมวด อะไรนะครับ
ส่งได้เลยค่ะส่งได้เลยค่ะหนูจะได้รีบไปแล้วค่ะ
และ คุณเข้าใจกับคดีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะสรุปอีกทีนึงก็ได้ค่ะคดีว่าไงนะคะ
ก็คือว่านะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับได้ทำการจับกุมตัวนะครับผู้ต้องหานะครับที่ชื่อนางสาวประภาพร เดชกุลนะครับ และทำการตรวจค้นห้องพักนะครับพบสมุดบัญชีธนาคารนะครับ48เล่มนะครับ และหนึ่งใน48เล่มนี้นะครับ มันมีหนึ่งเล่มนะครับที่มันเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ และมันถูกเปิดภายใต้ชื่อของคุณนะครับ ทางเรานะครับก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนเปิดนะครับ ทางเราเนี่ยสันนิษฐานว่านะครับมันอาจจะมีบุคคลอื่นนะครับแอบนำข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ยนะครับมาทำการเปิดบัญชี นะครับทางเราถึงอยากให้คุณเนี่ยเดินทางเข้ามาทำการชี้แจงและยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองแต่ตรงนี้เนี่ยคุณไม่สามารถเดินทางมาได้ใช่ไหมครับ
มาได้ค่ะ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 
ผมก็เลยให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น งั้นคุณเดินทางเข้ามาไม่ดีกว่าครับ
อะไรนะ
งั้นผมให้คุณเดินทางมาไม่ดีกว่าครับ
ก็นี่ไงคะหนูถึงถามว่าถ้าหนูไปหนูต้องไปพบกับท่านไหนคะ
ครับ คุณถ้าคุณมาที่สภ.นะครับ คุณเดินทางเข้ามาคุณขึ้นมานะครับที่ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วมาถามนะครับว่า หมวดจิตรพัฒน์อยู่ไหมหรือว่าหมวดพงษ์เชษฐ์อยู่ไหมครับเดี๋ยวผมจะลงไปรับนะครับแล้ว พาคุณเนี่ยขึ้นไปสอบปากคำกับทางพนักงานสอบสวนนะครับก็คือทางผู้กอง
ผู้กองชื่อผู้กองอะไรนะคะ
เข้าใจไหมครับ ครับมีหลายท่านครับมีทั้ง
อ่ะไม่เป็นไรค่ะหนึ่งท่านก่อนก็ได้ค่ะที่เป็นที่ดูแลโดยตรงค่ะ
พี่
ผู้กองชื่อผู้กองอะไรคะ
ที่ดูแลโดย ผู้กองโดยตรงนะครับผมก็ไม่ทราบว่าท่านไหนจะเป็นการสอบปากคำนะครับมีทั้ง ผู้กองนะครับพิทักษ์สิงห์คำนะครับแล้วก็ผู้กองการดิษสีแก้วน้ำใส หรือผู้กองพิชิตนกแก้ว
ค่ะ
นี่ไหมครับครับ ได้ยินไหมครับ
เออเมื่อกี้มันเสียงมันขาดไปค่ะผู้กองอะไรนะคะพิทักษ์สินธรรมแล้วก็อะไรนะคะ
การดิษสีแก้วน้ำใส
การดิดค่ะ
แล้วก็ผู้กองพิชิตนกแก้ว
ค่ะ ก็คือสามท่านนี้หนูไปพบได้เลยนะคะ ท่านไหนก็ได้ใช่ไหมคะท่านใดท่านหนึ่ง
ตอบได้เลยครับ ก็คือว่าชั้นหนึ่งท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ชั้นหนึ่งนะครับพวกทางผู้กองเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ชั้นสาม
อ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจก็คือหนูต้องขึ้นไป ชั้นบนโอเคได้แล้วค่ะโอเคค่ะแล้ว
ครับ
อันนี้หนูไปได้เลยไหมคะ
อันนี้เนี่ย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ผมต้องแจ้งคุณก่อนนะครับว่าคุณต้องเดินทางนะครับเข้ามาให้ทันก่อนบ่ายสามนะครับเพราะว่านะครับ
อ่าค่ะค่ะค่ะ
ทางท่านผู้กำกับกับท่านสารวัตรนะครับท่านจะต้องสรุปสำนวนคดีความนี้นะครับ ให้เสร็จก่อนบ่าย 3 โมงของวันนี้นะครับ
โอเคโอเคค่ะ
ถ้าว่าคุณเดินทางเข้ามาไม่ทันนะครับทางท่านเนี่ยก็ต้อง อนุมัติหมายจับตัวคุณและหมายอายัด
ได้ได้
ครับเดินทางเข้ามาเลยนะครับ
เดี๋ยวหนูเดินเข้าไปเลยเดี๋ยวหนูเดินเดี๋ยวหนูออกประมาณอีก15 นาทีเนี้ยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหนูเคลียร์ของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวหนูออกไปเลยค่ะ
ประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย
เอาหนูก็ทำงานสิพี่
เข้าใจครับว่าทำงาน อาชีพอะไรครับ
หนูก็เป็นบริษัททั่วไปเนี่ยแหละค่ะเป็นพนักงานบริษัททั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแต่สามารถเดินทางมาได้ใช่ไหมครับก็คือว่าทำงานได้อยู่ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวหนูต้องรีบไปหนูก็คงต้องไปขอลาครึ่งวันนี่แหละค่ะแล้วหนูจะรีบไปแล้วเนี่ยค่ะพี่เดี๋ยวไม่ทันเนี่ยค่ะ
อืมครับ
สรุปก็คือเดี๋ยวหนูไปพบกับสามท่านนั้นท่านไหนก็ได้โอเคนะคะเรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
มีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีครับเดินทางเข้ามาแล้วเราก็มาคุยกันที่สภ.นะครับ
ค่ะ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 แล้วตะกี้มีอะตะกี้เมื่อกี้นี้ที่ท่านบอกอันนั้นนะกิติพัฒน์บอกว่าจะช่วยอะไรหนูฟังไม่ทันว่าเขาจะช่วยว่าอะไรนะคะสายมันตะกี้ โทรศัพท์มันหลุดไปอะค่ะ
ก็คือว่านะครับ ผมคิดว่าคุณเนี่ย เดินทางมาไม่ทันผมก็เลยจะทำการประสานงานขึ้นไปยังห้องพนักงานสอบสวนให้คุณเนี่ยได้ทำการชี้แจง
ค่ะค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเดินทางเข้ามาทันคุณก็เดินทางเข้ามานะครับ
หนูก็เผื่อเพราะว่ามัน2 ชั่วโมงหนูไม่แน่ใจจะทันหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องไปขอทำเรื่อง คุยกับหัวหน้าก่อนอ่ะแล้วไงคะถ้าพี่แล้วพี่จะช่วยหนูยังไงคะ
ครับ ก็คือว่า คุณยืนยันใช่ไหมว่าคุณเนี่ยไม่สามารถเดินทางมาได้จริงๆ
ไม่ใช่หนูไปแต่ว่าหนูกลัวไปไม่ทันแต่คราวนี้ตะกี้พี่บอกว่าเดี๋ยวพี่จะช่วยก็คือ
อ๋อ
พี่จะให้จะช่วยว่ายังไงคะพี่
ก็จะทำการประสานงานให้คุณเนี่ยนะครับได้ทำการชี้แจงกับทางผู้กอง ผ่านทางสาย
ค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณจะเดินทางเข้ามาคุณก็เดินทางเข้ามาครับ
แล้ว
ตัวคุณเองนะครับจะได้มาเข้ามาเห็นหลักฐาน
แต่หนูกลัวไปไม่ทันนะคะพี่ เพราะเมื่อกี้เห็นเพื่อนเขาบอกว่ามันก็ไกลอยู่นะสุพรรณ
ครับ
แล้วพี่จะช่วยอะไรได้คะตอนนี้พี่จะช่วยอะไรได้คะ
ก็คือว่าจะทันหรือไม่ทันครับเนี่ย ก็คือว่าผมช่วยอะไรได้ไม่มากครับผมทำได้นะครับแค่ประสานงาน
อ๋อ
นะครับขึ้นไปยังห้องพนักงานสอบสวน
อ๋อ
แล้วก็ให้ทางพนักงานสอบสวนนะครับ ทำการสอบปากคำนะครับผ่านทางสาย นะครับ แล้วก็ให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับบันทึกเสียงสนทนาของคุณเอาไว้ประกอบสำนวนคดีความครับ
เดี๋ยวจะส่งไปก่อนไหมคะเดี๋ยว ส่งสายหนูไปก่อนไหมหรือยังไงเดี๋ยวจะติดต่อเข้ามาใหม่หรือยังไง
อะไรครับ
เดี๋ยวจะติดต่อเข้ามาใหม่หรือเปล่าคะ
ก็คือว่าให้คุณติดสายรอแล้วผมจะทำการประสานงานไปให้แต่ตอนนี้เนี่ยคุณสะดวกหรือเปล่าครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค โอเค สะดวกค่ะสะดวกรีบๆเลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะได้รีบค่ะ
เอาอย่างไรครับเนี่ยตกลงจะเดินทางแจ้ง ก็คือว่าคุณจะสะดวกเดินทางเข้ามาหรือว่าคุณจะให้ผมทำการช่วยเหลือครับหรือว่ายังไง
คือหนูไม่เข้าใจไงตกลงจะให้หนูเข้าไปหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้นี้บอกว่าให้หนูเข้ามาเข้าไปให้วันนี้ แล้วเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าจะต้อง
ถ้าคุณเดินทางเข้ามานะครับแล้วคุณจะเดินทางเข้ามาทันก่อนบ่าย 3หรือเปล่าครับ
หนูก็มันก็ฉิวเฉียดไงหนูก็ไม่แน่ใจไงแต่ถ้าเกิดพี่จะช่วยเหลือก่อน พี่ก็บอกเลยค่ะว่าจะต้องทำยังไงค่ะที่หนูบอกนี่นะคะพี่จะได้รีบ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 ๆเลยค่ะ
ครับ สักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ครับ ก็คือนะครับผมปรึกษากับทางผู้กิติพัฒน์นะครับ ผู้กิติพัฒน์นะครับบอกว่านะครับให้คุณเนี่ยทำการจดตัวเลขสำนวนคดีความนะครับแล้วเอาไปแจ้งกับทางพนักงานสอบสวน ทางพนักงานสอบสวนหรือทางผู้กองเนี่ยจะได้ทราบนะครับว่าผมประสานงานให้คุณขึ้นไปเรื่องอะไร เข้าใจไหมครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้คุณจดตัวเลขสำนวนคดีความได้ไหมครับ
จดแล้วค่ะจดแล้วค่ะ
แล้วคุณลองตัวเลขผมฟังสักรอบหนึ่งได้ไหมครับ
อ่ะงั้นพี่พูดมาว่าหนูจดตรงหรือเปล่า
ครับฟฟัน 20/2567 คดีฟอกเงินนางสาวประภาพรเดชกุล
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
แล้วตรงนี้นะครับคุณจดนะครับวันที่เปิดบัญชีนะครับแล้วก็วันที่จับกุมนะครับจดหรือยังครับ
20 ทค66
ครับ แล้วก็วันที่จับกุมเหรอครับวันที่เท่าไหร่
ไม่ได้บอกค่ะไม่ได้จดค่ะ
วันที่จับกุมยังไม่ได้จดใช่ไหมครับจดแค่วันที่เปิดบัญชีไปอย่างเดียวใช่ไหมครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยนะครับถึงแล้ววันที่เปิดบัญชี
ใช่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 
ครับวันที่จับกุมนะครับก็คือวันที่25นะครับกุมภาพันธ์นะครับ 2567
อ่า อ้าวโอเคค่ะ
จดทัน หรือเปล่าครับ
ทันค่ะทันค่ะ
ครับ ถ้าผมประสานงานขึ้นไปแล้วนะครับ คุณแจ้งนะครับตัวเลขสำนวนคดีความนะครับแล้วก็ชื่อผู้ต้องหาคดีวันที่จับกุมวันที่เปิดบัญชีนะครับคุณลองทวนข้อมูลให้ผมฟังได้หนึ่งรอบได้ไหมครับการแจ้งข้อมูลที่ผิดพลาดกับทางเจ้าหน้าที่
ก็อะไรนะคดีพอพะพออะไรนะฟอฟัน20/2567อะไรนะคดีฟอกเงิน นางสาวประภาพรเดชกุล บัญชีเปิดบัญชีวันที่20 ธันวา2566จับกุมวันที่25 กพ2567ถูกต้องไหมคะ อ่าฮะ
เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมประสานงานขึ้นไปนะครับให้คุณแจ้งนะครับตัวเลขสำนวนคดีความนะครับแล้วก็วันที่เปิดบัญชีชื่อผู้ต้องหานะครับแล้วก็ทำการชี้แจงนะครับข้อเท็จจริงกับทางพนักงานสอบสวนนะครับเพราะคุณเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นคนเปิด นะครับก็คือนะครับยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองให้ความร่วมมือกับทางผู้กองเข้าใจหรือเปล่าครับ
ค่ะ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  ส่งเลยค่ะส่งเลยค่ะพี่
งั้นเอาอย่างนี้ครับงั้นเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยคุณถือสายรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการประสานงานขึ้นไปยังห้องพนักงานสอบสวนให้นะครับไม่ต้องทำการวางสายนะครับ
ค่ะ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 
ด่วน191หากพบเห็นเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือรับสินบนโปรดติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่คือ
สวัสดีครับส่วนพิเศษผมร้อยตำรวจเอกผู้สายครับ ทราบว่าติดต่อประสานงานเรื่องอะไรครับ
สัญญามันขาดนะคะเมื่อกี้นี้ยังไงนะคะ
อ๋อสัญญาณจากที่อะไรครับอันนี้เราประสานงานขึ้นมามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ก็คดีฟอกเงินนะคะอันนี้หนูติดต่อกับคุณอะไรอยู่คะ อะไรนะผู้กองอะไรคะ
ครับผมร้อยตำรวจเอกนาคินผู้สายครับ
นาคินเหรอคะ
ใช่ครับเป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่สภ.เมืองสุพรรณครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
นาคินผู้สายเหรอคะ พูดสายอ๋อ
ครับคุณสายอยู่ครับ
อ๋อ
มีอะไรหรือเปล่าครับมีอะไรไหม
มีค่ะเมื่อกี้เนี้ยค่ะก็คือ ทางผู้หมวดนั้นนะคะเขาบอกว่าให้หนูอะมาแจ้งว่าเป็นคดีฟอกเงินของนางสาวประภาพรเดชกุล ที่เปิดบัญชีวันที่20ธันวา2566ถูกจับกุมวันที่25กพ2567ค่ะ แล้วอันนี้ให้หนูต้องทำอะไรมั่งคะ
แล้วผมกำลังเรียนสายอยู่กับใครครับ
อ้าวหนูกิจอะค่ะ
เดี๋ยวนะครับ คนที่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย4ตัวท้าย5418ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่เดินทางเข้ามาล่ะครับ
ก็อีกกี้หนูว่าหนู
ด่านก็ไม่ได้แจ้งครับว่าต้องให้เดินทางเข้ามา
กี้หนูว่าหนูจะไปแล้วแต่คราวนี้ผู้หมวดบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยให้ก่อน
ช่วยอะไรครับช่วยอะไร
ตกลงคือให้หนูไปหรือจะให้หนู จะยังไงเนี่ยหนูก็งง
ก็เดินทางเข้ามาครับ บ่าย 3 โมงเนี่ยก็มีผลอนุมัติหมายจับนะครับ
ให้ คือหนูไม่แน่ใจว่าหนูจะไปทันหรือเปล่าไงคะแล้วคราวนี้ผู้หมวดเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยประสานงานให้ก่อน
เราคิดว่าเดินทางเข้ามาทันหรือเปล่าครับ
ก็หนูไม่ชัวร์ค่ะหนูไม่ชัวร์หนูไม่ชัวร์เอาว่าหนูไม่ทันก่อนก็ได้อะ
แต่พอหรือยัง อะไรครับ
เอาว่าถ้าเกิดหนูเดินทางไปหนูคิดว่าหนูคงไปไม่ทันค่ะ
เดินทางเข้ามาไม่ทัน
ค่ะ
เราลองเดินทางเข้ามาแล้วเหรอครับ
เอาก็ตอนนี้หนูอยู่กรุงเทพอะพี่หนูจะไปยังไงให้ทันบ่ายสามล่ะคะพี่
กรุงเทพผมขับมาสุพรรณเนี่ยผมยังขับมา2 ชั่วโมงเองครับ
หนูต้องหารถไปอีกพี่
คุณก็หารถมาสิครับ
ตกลงคือ เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าให้หนูอะได้คุยกับผู้กองหนู อะไรนะจะช่วยให้คุยก่อนโดยที่ยังไม่ต้องมาสรุปคือยังไงจะให้หนูไปถูกต้องไหม ก็คือทำอะไรไม่ได้ถูกป่ะหนูต้องไปอย่างเดียว
ก็ใช่ครับก็ต้องเดินทางเข้ามาอย่างเดียว
อ้าว แล้วกี้เขาบอกว่าไม่ต้องเดินทางมาก็ได้ตกลงคือยังไงกันแน่พี่เอาแน่ๆหนูไม่รู้ไงเมื่อกี้
คุณจะเชื่อใครมากกว่าเลยครับ ผม กับเขาเนี่ยคุณจะเชื่อใครผมเป็นคนสั่งเขาเนี่ย เขาจะมาออกคำสั่งให้คุณเนี่ยเดินไม่ต้องเดินทางเข้ามาได้ยังไง ผมจะบ้าหรือเปล่า
เอ้า พี่ว่าใครบ้า
ผมพูดลอยๆถ้าคุณอยากจะรับก็รับเลย
สรุปคือยังไงพี่จะ ตะกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยส่งสายไปให้กับทางผู้กอง ประสานงานให้
ส่งสายมาคุยเรื่องอะไรกับผมนะครับผมรอคุยกับคุณที่สภ.
เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะบันทึกเสียงหนู ว่าให้การว่าหนูว่าไม่ได้เป็นคนไปทำบัญชีนั้นจริง พี่คุยพี่ได้คุยกันเองหรือเปล่าพี่คุยกันเอง
ก็เดินทางเข้ามาสิครับอยู่ผมแต่แล้วกันที่มาสอบประคำใคร
ไม่พี่คุยกันเองก่อนหรือเปล่าว่าตกลงอ่ะ process การทำงานของพี่เป็นยังไง
คุณจะเชื่อใครล่ะครับผมผู้กองที่เป็นคนออกคำสั่งให้ติดต่อคุณเข้ามา
หนู หนูไม่รู้หรอกหนูไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร
คุณ ผู้หมวดก็ให้เขาสอบประคำคุณเองแล้วกันถ้าโดนจับโดนอะไรขึ้นมาปล่อยเขารับผิดชอบ ถ้าเขาไม่รับผิดชอบคุณก็โดนจับแค่นั้นแหละ คุณจะเชื่อใครล่ะครับ
หนูไม่รู้ไงตกลงจะให้หนูเชื่อใครล่ะ เพราะเมื่อกี้
ก็ผมบอกอยู่ว่าผมยศใหญ่กว่าเขาแล้วผมเนี่ยออกคำสั่งให้เขาเนี่ยบอกให้
ย ศอะไรพี่ยศอะไรเดี๋ยวหนูเขียนชื่อก่อนพี่ยศอะไร
ผมรอตอครับ
รอตอ
นายกิน
ชื่ออะไรคะชื่อ
นายกินครับนายกินคุณจะเอาชื่อผมไปทำอะไรครับจะเอาไปแอบอ้างอะไรหรือเปล่า
ไม่แอบอ้างก็เวลาคุยสายกันก็ต้องคุยกันให้รู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรไงคะนาคินอะไรคะนาคินนามสกุลอะไรคะ
คุณเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าครับเนี่ย
พี่เป็นคนโทรหาหนูนะ
ผมโทรหาไหนผมไม่ได้โทรหาคุณ
เอ้า
คุณจะบ้าหรือเปล่าคุณประสานงานมาผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ผมก็รับ
พี่หนูว่าพี่อะจะบ้าหรือเปล่า คนที่ชอบว่าคนอื่นบ้าคนนั้นแหละเป็นคนบ้า
ครับคนบ้าคนนี้แหละครับที่จะจับคุณเนี่ย
เอาพี่ ก็พูดมาเลยตกลงคือจะยังไง
คือยังไงก็ผมบอกอยู่ว่าผมให้คุณเดินเข้ามาผมพูดรอบที่สามแล้วเนี่ย
นาคินอะไรคะนาคินยังไม่บอกเลยค่ะ นาคินนามสกุลอะไรคะ
เป็นใครครับเนี่ยมาถามชื่อผมอะไรนักหนาเนี่ยคุณอย่ามาถามโต๊ะตีได้ไหมครับ
เอ้า สรุปให้คุยกับใครคะเนี่ย
ก็ผมเป็นรองสารวัตรสอบสวนที่สภ.เมืองสุพรรณที่เป็นคนออกคำสั่งให้คุณเดินทางเข้ามา
ก็ถูกไง
ผมไม่รู้เลยยังไม่เห็นหน้าตาคุณเป็นใครคุณมาชื่อผมคุณเป็นใครครับเนี่ย
เอ้า
มิจฉาชีพหรือเปล่า
ก็พี่ก็เห็นเบอร์เห็นเรื่องอยู่แล้วว่าพี่มาถามกลับเพื่อ ตกลงพี่เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ย
คุณ อ้าวเป็นตำรวจจริง
ไม่แล้วพี่ทำงานเป็นหรือเปล่าแล้วพี่ทำงานเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จริงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณล่ะครับ ผมก็รอคุณอยู่ที่สภ. เนี่ยถ้าคุณเนี่ยเป็นบุคคลตรงตามที่ผมให้ลูกน้องผมติดต่อเข้าไปจริงเนี่ยคุณมาหลอกถามข้อมูลอะไรมั่วซั่วเนี่ยคุณเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
เออ พี่ว่าหนูเป็นไหมล่ะอะ
คุณพูดอะไรเนี่ยกล่าวหาทางเจ้าหน้าที่เดี๋ยวโดนข้อหาหมิ่นประมาทเลยครับ
โอเคเอาเลยพี่เพราะว่าตอนนี้หนูก็โดนข้อหาแล้วข้อหาหนึ่ง
ผมเนี่ยนะครับนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเอกสารของผมเนี่ยนะรอทำการสอบประการผู้ต้องสงสัยที่ผมให้ลูกน้องติดต่อเข้าไปเนี่ย นะแล้วคุณประสานงานขึ้นมาหาผมทั้งที่ผมไม่ได้มีคำสั่งบอกให้ประสานงานขึ้นมา ผู้กำกับเขาก็มีคำสั่งออกมาแล้วว่าหากไม่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็มีในส่วนของการออกหมายจับ
พี่คะ พี่
เท่านั้นครับ
พี่คะ
เสร็จแล้ว
พี่คะถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่ช่วยไปคุยกับคนของพี่ก่อนนะเอาให้เรียบร้อยก่อนแล้วพี่ค่อยโทรหาหนูใหม่ตกลงจะให้เอายังไง
ไม่ใช่หน้าที่ครับไม่ใช่หน้าที่ครับ
ในเมื่อ
ไม่เดินทางเข้ามาผมก็จับแค่นั้นเอง
ในเมื่อคนของพี่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยแล้วพี่จะมาคุยคนนอกเพื่อ ก็ไม่ใช่หน้าที่ของหนูเหมือนกันถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ก็รอหมายจับอีกครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาจับแค่นั้นยากอะไร
โอเคงั้นก็ ในเมื่อคนหนึ่งพูดแบบหนึ่งในเมื่อคนหนึ่งพูดแบบหนึ่งหนูก็ไม่รู้จะเชื่อใครอ่ะงั้นพี่จะทำอะไรพี่เชิญเลยพี่เชิญ ดำเนินได้เลยพี่
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะครับ
โอเคเชิญเลยพี่หนู
อยากจะเห็นหน้าตาคุณจริงๆเลยคุณเป็นใครเนี่ยผมอยากเห็นหน้าตาคุณมากเลยเนี่ย
เอ้า
ครับมาออกคำสั่งผมเนี่ย
พี่ไม่รู้เหรอว่าหนูเป็นใคร
หน้าตาคุณจริงๆเลยนะ
พี่ไม่รู้เหรอว่าหนูเป็นใครพี่ก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คุณอยากเห็นผมอยากเห็นหน้าตาคุณคุณอยากเห็นหน้าตาผมไหมล่ะผมก็อยากเห็นหน้าตาคุณเหมือนกัน
เพื่อ
ผมอยากรู้ว่าคุณเป็นใครเนี่ยมาพูดจาแบบนี้กับผมเนี่ยนะรับราชการมาตั้งกี่ปี ไม่เคยใครมาพูดกับผมแบบนี้
รอ งั้นหนูก็รู้สึกภูมิใจนะที่ทำให้พี่ได้รู้สึกแบบนี้โอเค แล้วไงต่อพี่
แล้วไงต่อครับ เขามั่นใจว่าตัวเองไม่ผิดก็เดินทางเข้ามาทำการชี้แจงแค่นั้นแหละยากอะไร
ก็เขาบอกว่า
ทางหมายจับก็มีอยู่แล้ว
ก็เขาบอกว่าไปไม่ทันเอางี้ละกันพี่ไปเชิญคุณคนนี้มาส่งให้หนูไปคุยกับเขาคนเดิมแล้วกัน พงเชษฐ์อะไรเนี่ย
คุณจะคุยกับหมวยนะ เอาเราคุยให้คุณได้ไหม
อะไรนะ
คุณจะคุยกับใคร
เอาว่าคุยกับคนที่เขาแบบว่าคุยรู้เรื่องอ่ะ
คุณรู้เรื่องใช่ไหม
อ่า
คุณก็คุยกันที่สภ.สิครับผมยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใครจะให้ผมมาช่วยเหลืออะไรคุณผมก็จะไม่เคยเห็นหน้า เลย
อะไรกันแน่คนนึงก็บอกว่าไม่ต้องไปคนนึงก็บอกให้มา
ผมยังไม่เคยเห็นหน้าตาคุณเลยเนี่ยผมจะให้เอายศตำแหน่งของผมเนี่ยไปเสี่ยงกับคุณนะครับหรือว่าไง
ในเมื่อพี่ไม่ได้
การช่วยผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับเป็นการสอบปากคำโดยที่ไม่เคยเห็นหน้าตาเนี่ยนะครับผมก็ก้าวขาเข้าไปในคุกครับคุณ
ในเมื่อพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดพี่จะกลัวอะไร พี่พี่
ถ้าผมโดนจับไปโดนปลดจากราชการมีลูกเมียผมจะอยู่ยังไง
พี่พี่พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดพี่จะกลัวอะไรคนเราอ่ะถ้ามันไม่มันบริสุทธิ์อ่ะมันก็ไม่ต้องแบบไปกลัวอะไรหรอก ถูกไหมขนาดหนูอ่ะหนู
คุณครับ ตรงนี้ผมติดต่อผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับ ประสานงานขึ้นมาผมยังไม่เห็นได้ตาเลย
ไม่จำเป็นหรอกพี่
การที่ชี้แจงเนี่ยนะครับข้อมูลให้กับบุคคลอื่นรับทราบที่เป็นข้อมูลภายในของราชการเนี่ย คุณรู้ไหมมันผลกระทบที่ตามมามันเป็นวงกว้างนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ร่วมกระบวนการขึ้นมาเนี่ยที่แอบอ้างเนี่ยนะตีเนียนขึ้นมาร่วมข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่เนี่ย แล้วผมได้บอกเนี่ยนะครับการเผลอเลอพูดไปเนี่ยนะ ลองดูเลยครับ
เอาไม่เป็นไรค่ะหนู search ได้ค่ะนาคินเป็นอะไรนะเมื่อกี้นี้เป็นรองตำรวจเอกเดี๋ยวหนูหาก็ได้ไม่เป็นไร
ครับเชิญได้เลยครับเชิญเช็คได้เลยเช็คได้เลยครับ
เดี๋ยวหนูเช็คเดี๋ยวหนูเช็คกันเนี่ย
ครับเช็คได้เลยครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเช็คได้เลย เช็คเสร็จแล้วบอกผมแล้วกันนะครับแต่ถ้าอยากจะเห็นได้เห็นตานะคุณก็มั่นใจเนี่ยนะว่าคุณไม่ผิดเนี่ยคุณมาเพิ่มไลน์กับผมแล้วมาเห็นหน้าเห็นตาเลยไหม
พี่ก็ add เบอร์หนูได้เลยเนี่ยเบอร์เนี้ยหนูเป็นเบอร์ไลน์หนูบริสุทธิ์ใจพี่ส่งไปเลย
คุณบริสุทธิ์ใจคุณจะให้ผมทำการ
ไม่มีนะพี่ไม่มี
add ไลน์คุณเข้าไปเนี่ยคุณ add ไลน์ผมเข้ามาดีกว่าก่อนที่
ร้อยตำรวจเอกไม่มีอะพี่
ใจเพิ่มเพื่อนไป
ไม่มีเลยชื่อพี่อะร้อยตำรวจเอกแสดงว่าพี่ไม่ได้ดังพอ
ใช่ครับผมไม่ได้ดังพอเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปนะครับทำอะไรผิดเนาะ ไม่ได้ดังนะครับ
ไม่มีเลยร้อยตำรวจเอกนาคินไม่มีเลย
ถ้า ก็ต้องดังอยู่แล้ว ไม่มี คุณเนี่ยนะครับก็มาดูที่ผมสอบแล้วกัน
แสดงว่าพี่ไม่ได้เป็นตำรวจ ไม่ได้ชื่อนาคินใช่ไหม
ถ้าตรงนี้เนี่ยการที่ทางเจ้าหน้าที่เปิดตัวหรือสามารถค้นง่ายได้ขนาดนั้นผมเดินก้าวออกจากสภ.ผมไม่โดนยิงตายเลยครับคุณ ถูกต้องไหม
ไม่ถูกต้องหรอก
ครับก็แล้วแต่คุณนะคดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่คดีปล้นจี้นะครับไม่ใช่คดีขโมยกระเป๋าละ คดีฟอกเงินนะครับ
เอาว่าถ้างั้นน่ะหนูขี้เกียจคุยแล้วพี่ ถ้าอย่างนั้นนะพี่ก็ส่งหมายจับมาเลยแล้วกัน
ถ้าเจอวางสายไปสิครับถ้าเจอวางสายไปเลย
เออพี่
เจอวางสายไปเลยถ้าขี้เกียจคุณก็วางสายไปเลย
พี่ โอเคพี่ส่งหมายจับมาเลยแล้วกันเพราะว่าหนูคุย
ไม่ส่งครับไม่ส่งครับเดี๋ยวจะเดินไปอ่านให้ฟังครับ
โอเคพี่เดินมาที่ไหน
จะเดินทางเข้าไปอ่านให้คุณฟังไม่ต้องห่วงนะรอกำหนดการเท่านั้นเอง
โอเค
ไม่จำเป็นต้องรีบเก็บเสื้อผ้าล่ำลาญาติพี่น้องให้เรียบร้อย
โอเค โอเค
บอกว่าจะไปอยู่ไปเที่ยวฮ่องกงแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
โอเค
90 วันเอง
โอเค
วางสายไปเลย
โอเคขอบคุณค่ะ สรุปไม่ยอมบอก